มันพุ่งออกมาเลย
ส่วนข้างนี้ หนู อ่า ถ้าหนูใส่รองเท้าที่เป็นผ้าใบอะค่ะ กระดูกตรงเนี้ยของหนูใหญ่เนาะ เวลาที่ รองเท้ามันกัดเนื้อพองหนูต้องตัดออกอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะมันกัดหนูเลือดออก
อ่าห
เย็บหลายรอบ
นูว่าต้องตัดหนังตรงนี้ออกเพราะว่าถ้าไม่หนูอาจจะเป็นตาปลา เราตัดได้คือตัดหนังปกติเพื่อไม่ให้เนื้อมันสะสมเนาะ แต่ถ้าเกิดหนูเป็นหนา เดินแล้วเจ็บทีนี้คือหนูต้องไปผ่าเลย ใช่อย่างนี้มันยังตัดได้ตัดหนังได้ ใหญ่ไหม หนูตอนที่หนูไปงัดหนูออกแบบนี้ไหม
ตอนหนูก็แค่ร้านนี้ค่ะเขาไม่เคยตัดให้หนูตัดเอง
อ่าฮะ
ข้าง
ไม่ใช่นิ้วโป้งอะหรอก
ไม่ค่ะไม่เคยเห็นใครเอาออก
อืมเขาก็จะเอาอาจจะเอา
ไม่รู้เขาเขี่ยอะไรออก มัน ข้างนี้เลยหนัก
ข้างนี้อะมหึมาหรอก ข้างนี้หนูรู้สึกมากใช่ไหม
ใช่ ต้องมาข้างนี้ค่ะ
อืม การตัดเล็บหนูก็ตัดถูกแล้วนะ หนูไม่ตัดเข้าซอกลึก
ในนี่หนูมาตัดเองเพราะว่ามาล่าสุดตัดแบบเจาะ เล็บหนูมันเริ่มยาวก็เลยตัดออก
อืม
แล้วไม่ได้งัดแล้ว ก็ปล่อยมัน แต่หนังออกหมดเลย
ถ้าหนูใส่วิกก็หนังพวกนี้มันจะไม่เกิดเองถ้าเราตัดแบบไม่ยกกรรไกร นะคะ นี่ดีว่าของหนูแค่3 นาทีเองนะ หนึ่งสองสาม คือหนังอะค่ะถ้ามันอยู่ในซอกอะ ถ้าเกิดมันเริ่มเหลืองอะมันจะทำให้เราคัน เดี๋ยว
ข้างนี้หนู
เดี๋ยว เดี๋ยว เยอะไหม ดูเท้าแล้วสงสาร อะไรนะ หนึ่ง สอง สามนิดนึงลูก อือ อื้อหือลูก ออกละ อื้อหือ เดี๋ยว เยอะไหม โอ้โหเยอะมากสวยอ่ะหนูลองกดดู ว่าหนูรู้สึกยัง
ไม่แล้วค่ะเหมือน
รู้สึกได้คือโล่ง
ใช่ใช่
ไม่เจ็บนะ
ค่ะ แต่ว่าทำไมหนูรู้สึกเจ็บข้างนี้เยอะกว่า
ก่อนงัดเหรอ
ข้าง ไม่ด้านนี้อะค่ะตอนงัดมันแบบ มัน